สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้เอ่อต้องเสียมารยาทนิดนึงเพราะว่าต้องถ่ายกับพื้น เพราะว่ากล่องมันใหญ่มากนะครับสำหรับ Master Grade Dom ตัวนี้ซึ่งเป็นตัวที่ออกตอนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่ แต่ว่าเอาจริงๆก็เป็นตัวที่เอาตัวเดิมจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาย้อม <laughs> ด้วยการเพิ่มเอ่อแก้ตรงส่วนเอวกับตรงส่วนไหล่ของมันตรงนี้ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะ จะแก้ตรงสองจุดนี้ให้มันขยับได้ดีขึ้นมากนะครับ จะไม่ได้เก๊กๆกังๆเหมือนแบบโมรุ่นเก่าๆเท่าไหร่ละนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ผมซื้อมาจาก Gundam Base ในราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ ราคาอยู่ตรงไหนวะ เออ นี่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 อยู่ตรงนี้นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ เป็นตัว เอ่อ เป็นตัวเกราะใสนะครับ ตามที่เห็นข้างๆนี้เลย อันนี้ซื้อมาเป็นของขวัญให้ตัวเองนะครับ กล่องค่อนข้างใหญ่ก็เลยต้องถ่ายระยะไกลนิดนึง แล้วก็ต้องถ่ายกับพื้นด้วย เพราะว่าโต๊ะทำงานผมวางไม่ได้นะครับ ก็สภาพจะอย่างที่เห็นคือผมแกะซองอะไรออกหมดแล้วล่ะ จริงๆอันนี้คือถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จะมีแผงมืออันนี้ให้นะครับ เดี๋ยวก่อนลงไปดิ อืมอันนี้เป็นมือแมงมุมนะครับ เป็นตัวสอง ตัวเบอร์สองนะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะเป็นตัวเดียวกับมือของซาซาบีเวอร์คานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะดีกว่าของตัวรุ่นหนึ่งอย่างเช่นเจสตาหรือว่าตัวปู่ สามจุดศูนย์ หรือเปล่านะ อันนี้ต้องมาลองต่อดูนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ part ส่วนใหญ่ก็จะเป็น part ใสนั่นแหละสำหรับพวกส่วนชุดเกราะอะไรเงี้ยก็จะเป็น part ใสอย่างอันนี้นะครับ สีดำดูเผินๆเหมือนจะไม่ใสแต่จริงๆแล้วมันใสนะครับ ถ้าเกิดมองดูข้างหลังตรงนี้จะเห็นนิ้วผมอยู่นะครับ แล้วก็สีม่วงพวก part ม่วงนะครับ ซึ่งเป็นเกราะส่วนใหญ่ของตัวมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างใสทีเดียว ไอ้ part สีม่วงเนี่ยจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ มีหลาย มีหลายชิ้นเพราะว่าเป็นเกราะทั้งตัวของมันเลย หลายแผงอยู่นะครับ เอ่อแล้วก็จะมี part สีแดง ซึ่งเท่าที่ดูจะเป็น part ชิ้นส่วนด้านในของมัน เป็นเกราะด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่ เลยมีให้แผงเดียว แล้วก็จะมี part ใส ซึ่งถ้าเกิดผมดูไม่ผิดนะครับ part ใสอันนี้จะเป็นตรงหน้ากากของมันนะครับ มองผ่านกล้องอาจจะดูยากไปหน่อย แล้วก็ตรงเลนส์ลูกตาตรงนี้นะครับ ก็จะมีแผง multicolor ให้อันนึงนะครับ เป็นเกราะลำตัว เกราะสีดำ แล้วก็เอ่อ heat rod อันนี้นะครับ ชิ้นเดียวเป็นสีเหลือง ตัวนี้เนื่องจากว่ามันเอาโมรุ่นเก่ามาย้อมนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะยังคงใช้แผง พี ซี อยู่จะไม่เหมือนกับพวกตัวรุ่นใหม่ๆที่จะไม่ได้ใช้แผง พี ซี ละนะครับ อันนี้ก็จะมีมาให้สองอันนะครับ เก่าทั้งคู่ แล้วก็ส่วนที่เหลือจะเป็นพวก part อาวุธกับโครงใน ซึ่งอันนี้ค่อนข้างต่างกับตัวอื่นๆที่ผมเคยต่อนะ เพราะอันนี้เป็นตัวใสตัวแรกที่ผมซื้อ มันจะเป็นสีเงิน ขณะที่ถ้าเกิดเป็นตัวเป็นตัวปกติอื่นๆน่ะเกราะตรงเนี้ย โครงในมันจะเป็นสีเทาๆดำๆ สีเทาเข้มๆ อันนี้มันเป็นสีเงินมาเลย เทาอ่อนๆ แปลกตาดี เออ ก็น่าจะมีผลกับเอ่อเวลาต่อดิบนะ แต่ผมกะว่าผมจะทำสีโครงในเป็นสีเงิน นะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็เป็นชุดเกราะ นะครับ ก็มี จำนวนมากเช่นกันนะครับ เป็นสิบแผงเลยสำหรับเอ่อ part ในส่วนของโครงใน แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นเพราะว่าจะให้ decal น้ำมาด้วย ตัวปกติตัวโดมปกติที่วางขายปกติข้างนอกเนี่ยก็จะเป็น decal น้ำเช่นกันนะครับ ถือว่าแปลกอยู่ที่ เอ่อโมปกติที่ไม่ใช่เวอร์คาเนี่ยให้ decal น้ำข้างในกล่องเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งรวมทั้งหมดจะมีประมาณสิบ สิบหกแผงสิบเก้าแผงวะ ลืมนับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณ ยี่สิบสามแผงนะครับ เพราะว่ามันเยอะตรงอาวุธ พวกอาวุธอะไรของมันด้วย เพราะมันให้อาวุธมาเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบถ้าเกิดคุณซื้อตัวปกติคุณก็จะต่อออกมาได้หน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวใสนะครับ เวลาต่อมันก็จะออกมาเหมือนตัวข้างกล่อง นั่นเอง ก็เดี๋ยวเอาไปลองต่อดูนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไง เอาละครับ ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานทีเดียว เพราะว่า อันนี้คือไม่ได้แค่ต่อดิบทำสี เหมือนกัน นะครับ ซึ่งจุดที่ผมทำสีเนี่ยจะเป็นตรงโครงข้างในนะครับ แล้วก็ตรงเกราะ สีเทาอันนี้ แล้วก็ตัวปืนนะครับ ปืนกับ ดาบ พวกนี้ก็ใช้เวลารวมทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยรวมก็ กี่วันวะ ประมาณ สอง อาทิตย์ นะครับ อันนี้คือถือว่าเร็วนะครับ เพราะว่าตัวในเรื่องของการประกอบเนี่ยสำหรับโดมเนี่ยชิ้นส่วนมากนะครับ ตั้งแต่โครงในยันข้างนอกเลยเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่เอาสองชิ้นมาประกบกันเฉยๆ นะครับ ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมาก ก็สมกับที่เอา ตัวจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาย้อม นะครับ ซึ่งจุดที่ต่างกับของเดิม จุดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดก็จะเป็นตรงข้อต่อไหล่ตรงนี้ นะครับ ตรงไหล่ตรงนี้มันจะสามารถขยับดึงออกมาได้เดี๋ยวผมขอถอดเกาะตรงนี้ก่อนเพราะว่าเกาะอันเนี้ย มันแค่เสียบเอาไว้เฉยๆนะครับเวลาขยับอะไรถ้าเกิดมาขยับตรงนี้มันจะหลุดง่ายมาก ก็เลยถอดไว้ก่อนละกันซึ่งตรงข้อต่อไหล่ตรงนี้มันสามารถดึงออกมา ขนาดนี้ได้ นะครับเพราะงั้นมันก็จะเพิ่มองศาในการขยับแขนได้ขนาดนี้แล้วก็ทำท่ายืนกอดอกได้ด้วย นะครับ แต่ว่าทีนี้ข้อเสียจุดแรกของมันเลยก็คือไอ้ตรงชิ้นส่วนตรงนี้ คุณจะเห็นว่ามันจะเป็นเหลี่ยม นะครับซึ่งเวลาคุณกดเข้ากลับเข้าไปอ่ะมันจะไปติดกับเหลี่ยมของตัว ชิ้นข้างในอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมองจากตรงนี้จะมองไม่เห็น นะครับต้องน่าจะต้องแกะไอ้ตัว booster นี่ออกมั้งแต่ก็แกะยากอีกนะครับแต่คือ มันจะติดนั่นแหละฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดใครกะจะขยับตรงข้อต่อไหล่ตรงนี้บ่อยๆนะครับให้ เหลา ชิ้นนี้ตรงเหลาตรงมุมสี่เหลี่ยมตรงนี้ออกแล้วก็เหลาตรงข้างในออกด้วย นะครับให้มันมนนิดนึงอาจจะเอากระดาษทราย มาขัดก็ได้หรือว่าเอามีดมาปาดแต่ไม่ค่อยแนะนำให้เอามีดปาดเท่าไหร่ แนะนำให้เอากระดาษทรายขัดดีกว่า นะครับขัดให้มันพอมนๆหน่อยเวลายัดกลับเข้าไปจะได้ยัดง่ายนะครับซึ่งสำหรับผมตอนนี้ผมไม่ได้เอากระดาษทรายขัดผมไม่ได้ซื้อไว้ฉะนั้นเวลาผมจะยัดมันเข้าไปเนี่ยผมต้องถอดแขนออกข้างหนึ่งแล้วค่อยๆกดมันเข้าไป นะครับให้เขี้ยวอันใหญ่ตรงนี้ไอชิ้นสี่เหลี่ยมตรงนี้ ค่อยๆกดมันเข้าไป ให้มันลอดผ่านไอชิ้นเกาะ ข้างในเข้าไปได้นะครับก็จะต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็ใช้แรงเยอะด้วย นะครับต้องค่อยๆทำไม่งั้นเดี๋ยวมันหัก อ่ะโอเคใส่กลับเข้าไปได้เหมือนเดิมแล้วทุลักทุเลหน่อย นะครับเพราะงั้นก็อย่างที่บอกแนะนำว่าให้ เหลา หรือว่าขัด ตรงส่วนข้างในหน่อยนะครับมันจะได้เวลายัดกลับเข้าไปจะได้ยัดง่ายขึ้นหรือไม่อย่างนั้นคือเวลาคุณขยับคุณก็ไม่ต้องขยับจนมันหลุดออกมาแบบเมื่อกี้ก็เอาแค่พอประมาณเวลายัดกลับเข้าไปจะได้ไม่ลำบากนะครับ เอ่อแล้วก็ตรง สะโพกตรงขาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนิดหน่อยด้วยนะครับสามารถจะขยับขึ้นลงได้เหมือนกับตัว Master Grade รุ่นใหม่ๆนะครับแต่ว่าโดมเนี่ยปกติแล้วมัน เอ่อจุดขยับช่วงขาจะไม่ได้มีเยอะมากเพราะว่าโดยปกติมันจะไม่ได้เล่นท่ายากอะไรอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาตรงลำตัวนี้ก็สามารถยกเงยขึ้นได้ขนาดนี้เพราะมันจะเป็นบอลจอนสองจุดคือตรงนี้กับตรงนี้นะครับจะมีสองจะมีสองจุดเวลามันขยับมันก็เลยจะเงยตัวเองขึ้นได้ขนาดนี้แล้วก็พอบวกกับตรงช่วงสะโพกตรงนี้ที่มันจะมีรางขยับเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ มันก็จะขยับองศาการขยับทั้งตัวของมันจะทำได้ค่อนข้างเยอะมันก็เลยจะดัดท่าได้ดีขึ้นก็คือแค่จริงๆต้องบอกว่าดีสู้ Master Grade รุ่นใหม่ๆในปัจจุบันนี้ได้นั่นแหละครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เปลี่ยน ส่วนตรงลูกตาไม่ได้มีระบบราง ที่จะขยับตามเหมือนกับแซก นะครับ แต่ว่าปกติมันก็ไม่ได้ขยับเยอะอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันจะติดเกาะตรงนี้นะครับเพราะหัวมันใหญ่คือเขาออกแบบมาให้มันเป็นอย่างนี้ของมันอยู่ละไม่มีปัญหา ก็เลยเล่นอะไรได้ไม่เยอะนะครับส่วนตรงแขนนี้ก็ขยับได้ปกติแล้วก็เป็นข้อต่อข้อพับสองชั้น นะครับมันก็จะ ขยับแขนได้ประมาณนี้นะครับเป็นรูปตัว V ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็มือเป็นมือแบบขยับได้นะครับเป็นมือแมงมุมเหมือนกับเอ่อเจสตาหรือว่า นิวเวอร์คานะครับแต่อันเนี้ยมืออันเนี้ยเป็น เอ็ม พี แผงมันแผงมันเขียนว่า เอ็ม พี สอง ซึ่ง เป็นแผงเดียวกับของซาซาบีเวอร์คานะครับน่าจะเป็นตัวเดียวด้วยที่ใช้มือแบบนี้ นะครับที่ออกแบบปกตินะผมลอง search หาดูแล้วอาจจะมีพวกตัว P บันไดที่ใช้มือแบบนี้อีกแต่ว่าตัวที่ออกปกติแล้วใช้มือ เอ็ม พี สอง เนี่ยตอนนี้ผมเจอแค่ตัวซาซาบีเวอร์คาตัวเดียวที่กับโดมแล้วก็ริกโดมที่ใช้มือแบบนี้นะครับแต่จริงๆคือริกโดมมันก็หน้าตาข้างนอกอ่ะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แหละมันจะต่างกันถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตรงเท้ากับตรง booster มั้ง ตรงเท้าก็เป็นแบบนี้ซึ่งผมไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเพราะว่ามันมองไม่เห็นอยู่ละ ไม่ได้ทำสีด้วย นะครับ แล้วก็ช่วงขาตรงนี้มันจะขยับได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมันจะติด ติดเกราะติดอะไรไปหมดเลยแต่ว่าโดยปกติโดมมันจะไม่เล่นท่ายากอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าท่ามันจะแค่เอ่อทำท่าสไลด์เฉยๆนะครับเพราะงั้นจุดขยับมันก็เลยไม่ได้สำคัญมากแล้วก็ตรงช่วง ตรงช่วงข้อเท้าแถวๆนี้มันจะเป็นบอลจอนสองจังหวะนะครับให้ขยับไปมาได้พอสมควรแต่ว่ามันก็เท่านั้นแหละเพราะปกติโดมมันจะไม่ได้ขยับท่าอะไรมากอยู่แล้วแต่ว่าทำให้การจัดจัดท่ายืน ทำได้อย่างมั่นคงขึ้นนะครับ ด้วยความที่ตีนมันโตขนาดนี้มันจะไม่ล้มมันจะไม่ล้มง่ายๆอยู่แล้วล่ะนะครับค่อนข้างถูกใจทีเดียวเพราะว่ามันยืนได้ไม่ล้มเนี่ยแหละแล้วก็มือมันเอาจริงๆนะครับ เออถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามันจะมีช่องเสียบ มันจะมีรูเสียบติดกับอาวุธด้วยแล้วตัวอาวุธมันจะมีเขี้ยวตรงนี้ ต้องดึงออกมานะครับ มันก็จะเอาไปเสียบกับ มันจะเสียบได้พอดีกับตัวมือแล้วก็ตัวอาวุธนะครับฉะนั้นมันเวลามันถืออะไรเนี่ยมันเลยจะถือได้แน่นมากเนี่ย ตรงนี้จุดที่ผมห่วงจริงๆคือเวลาเล่นมือมันมากๆเนี่ยมือมันจะอ่อนยวบ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกลัวตอนนี้มันเพิ่งจะ ประกอบเสร็จมันอาจจะยังไม่มีผลอะไรเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดไปขยับมือเปลี่ยนอาวุธอะไรมาบ่อยๆเนี่ย มือมันน่าจะง่อยทีหลังเพราะว่าอันนี้มันเป็นมือแบบขยับได้ทุกข้อแล้วก็เป็นมือแบบสำเร็จมาบนแผงเลยแค่ตัดออกแค่ตัดออกจากแผงเอามาบิด มันก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่นั่นแหละคือถ้าเกิดไปบิดมันมากๆอะผมว่ามันหลุดว่ะ เพราะงั้นเออปกติผมผมชอบพวกมือประเภทที่เป็นมือฟิกมาเลยมากกว่าไม่ใช่มือแบบนี้ นะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันทำมาก็ทำไป นะครับแล้วก็เล่นไปตามนั้น ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีอ่าจะมีดาบ ไม่ใช่ saber ไม่ใช่ beam saber นะ อันนี้มันเรียกว่า heat saber บางทีผมก็เผลอเรียกมันว่า heat rod นะครับ อันนี้ผมก็ทำสีไป ทาเป็นสีดำนะฮะ อันนี้เอาไว้เสียบข้างหลัง หรือว่าจะเอามาถือในมือก็ได้นะครับ มันก็จะมีเขี้ยวให้เสียบกับมือเพื่อความแข็งแรงได้ด้วย แต่ว่าแค่ทำมือ จริงๆ คือแค่ทำมือเป็นทรงประมาณนี้ แล้วเอามาเสียบเฉยๆเลย มันก็ถือได้นะ เดี๋ยวผมดึงออกมาก่อน แป๊บหนึ่ง อีกอันนึงก็จะเป็นบาซูก้า ให้ถือ เนี่ยฮะ ถือเหมือนเป็นใช้วิธีถือแบบเดียวกับเออพวกมือ high grade เลยก็ได้ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ beam เอ้ยไม่ใช่ มันก็เป็นแค่ heat rod เฉยๆ มันก็ดูไม่ มันไม่มีอะไรเท่าไหร่อยู่ละนะครับ ถือว่าโอเค อันนี้แล้วก็ Giant Bazooka นะครับ อันนี้มันชิ้นมันค่อนข้างยาว มันก็เลยจะโพสท่าได้ง่ายหน่อย ผมก็เลยให้มันถืออันนี้นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น Raketen Bazooka อันนี้ ซึ่งช่วงจับของมันกับไหล่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างสั้น ถ้าเกิดเอามาพาดอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับ แต่ว่าเวลาเอามือมาถือมันจะถือลำบาก ผมก็เลยเออ คือผมไม่แน่ใจแม่งต้องจับตรงเนี้ย หรือว่าจับตรงด้ามปืนนะครับ แต่สุดท้ายคือมันเอาพอลองเอามาถือดูแล้วมันจัดท่ายากไปหน่อย เพราะด้วยความที่อันมันสั้นเมื่อเทียบกับตัว Giant Bazooka อันนี้ ผมก็เลยให้มันถือ Giant Bazooka ไปเลย แล้วก็ Giant Bazooka มันจะมีเขี้ยวให้ติดสองจุดนะครับ มันเลยปรับองศาการถือได้ด้วย แต่ว่าแนะนำว่าถ้าติดแล้วไม่ต้องไปถอดมัน เพราะว่าเดี๋ยวมือมันเสียนะครับ เพราะมือมันเป็นมือแมงมุมมันไม่ค่อยทนอยู่ละ แล้วก็จะมี Machine Gun ให้อันนึงนะครับ Machine Gun อันนี้ไม่มีเขี้ยวนะครับ ต้องทำมือ ต้องเอามือกำเฉยๆแบบนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเวลาคุณเล่นกับพวก high grade ประมาณนี้นะครับ แต่น้ำหนักมันเบา ก็ถ้าเกิดคุณอยากจะจัดท่าบ่อยๆ แต่ว่าขี้เกียจเสียบเข้าเสียบ เอ่อ แต่ว่าอยากเสียบเข้าเสียบออกอาวุธง่ายๆเงี้ย Machine Gun กับตัว Heat Rod ถือว่าเป็นของที่น่าที่เอามาเล่นได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ Sturmfaust ให้สองอันนะครับ จริงๆคือมันเป็นจรวด แต่ว่าทำทรงออกมาเป็นเหมือนลูกระเบิดขว้างของทหารเยอรมันมั้งไม่แน่ใจ แต่เหมือนหน้าตาเหมือนไอ้ระเบิดขว้างสมัยสงครามโลกที่มันจะเป็นด้ามยาวๆแล้วหัวมันเป็นระเบิด grenade อันนี้ให้มาสองอันนะครับ แล้วก็จะมีวงแหวนสำหรับติดข้างลำตัวด้วยนะครับ ตรงข้างๆตรงนี้มันจะต้องถอดไอ้เกราะชิ้นม่วงอันนี้ออกก่อนนะครับ แล้วมันจะมีรูอยู่ข้างใน ด้วยความที่มันเป็นตัวโครงใสตัวพาร์ทใสเนี่ยมันจะคุณจะเห็นรูอยู่ข้างในตรงนี้ ก็เอามาเสียบนะครับ นี่เห็นไหม <laughs> คือแบบไอ้ไหล่ตรงนี้มันแค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกเฉยๆถ้าเกิดคุณอยากให้มันแน่นคุณต้องเอากาวติดมัน นะครับ อันนี้ก็เป็นวงแหวน วงแหวนก็อาจจะเอาไว้เสียบกับตัวสเติมฟาวแบบนี้ มันจะได้เสียบเอาไว้กับตรงข้างเอว ได้นะครับ มันไม่มีตัวล็อก เพราะงั้นมันก็จะอยู่ในสภาพแบบเสียบเอาไว้เฉยๆอย่างนี้ ซึ่งสเติมฟาวก็จับยัดใส่มือเฉยๆเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจับมันท่าไหนด้วยนะ ก็ค่อยไปขยับมือกันอีกทีนึง แต่ผมคงไม่ให้มันถือหรอก กิกะ นะครับ แล้วก็สเติมฟาวมีลูกเล่นอีกนิดนึง คือคุณสามารถถอดหัวมันออก อย่างนี้ แล้วเอา ซึ่งอันนี้ผมไม่เรียกว่าอะไร ไม่รู้เรียกว่าอะไร เรียกว่าหางเสือก็ได้ เรียกว่าหางเสือแล้วกันเอามาเสียบ อย่างนี้ เป็นเหมือนเอ่อลูกระเบิดที่ทิ้งลงมาจากเครื่องบินทิ้งระเบิดก็ได้ แบบนี้ นะครับ อืม แล้วก็สุดท้ายนะครับ เครื่องประดับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นกระสุน magazine หลอกๆนะครับ magazine ของปืน machine gun หลอกๆ เพราะว่าด้านหลังมันเป็น มันเป็นแบบนี้ คืออันนี้มันเป็นของที่ย้อมมาจากปี เก้าเก้า เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้ทำแบบที่เอามาเสียบกับปืนได้ ไอตัว magazine ที่ติดอยู่ที่ปืนอันนี้ถอดออกได้นะ แต่ว่า แต่ว่าไอตัวของของปลอมอันเนี้ย แม่ง แม่งคือแบบหลอกๆอย่างนี้มาเลย นะครับ ตลกดีก็มีเอาไว้เสียบเป็นเครื่องประดับตรงข้างเอว แล้วก็ให้ตัวโดมมันถือปืน machine gun ก็ได้ นะครับ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ มันจะพิเศษกว่าโดมปกติ เพราะว่าผมซื้อมาแบบเป็นตัวใส เป็นตัว limited ของ Gundam Base นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมทำสีผมก็เลยทำสีตัวโครงข้างในด้วย เวลาดู ตรงลำตัวตรงนี้มันจะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าไอชิ้นนี้ถึงมันจะเป็นชิ้นใส แต่มันเป็นสีดำมันมองทะลุไม่ได้ แล้วก็ตรงลำตัวตรงนี้มันไม่ได้มีอะไร มันไม่ได้มีโครงอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ จริงๆคือมันไม่ได้โครงเต็มทั้งตัวนะ มันไอที่มันมีโครงจริงๆมันจะเป็นตรงแขนกับขาเนี่ย เพราะงั้นเวลาทำสี ผมก็เลยทำสีตรงขากับแขน นะครับ ก็จะเห็นโครง ตรงข้างในตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงแขนตรงนี้ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะสำหรับเรื่องโครงนะครับ แต่ว่าผมซื้อเพราะว่าผมอยากได้อยากซื้อตัวที่มันไม่ได้มี backpack อะไรใหญ่ๆ ซึ่งที่กันดั้มเบสเนี่ยตัวที่เป็น part ใสแล้วมีขายอยู่ณวันที่ผมไปซื้อเนี่ย อ่า มันจะเป็น backpack ใหญ่ๆเกือบหมดเลยอย่าง Strike Freedom หรือว่า Wing Zero ซึ่ง มันผมไม่มีที่วางขี้เกียจมาจัด เพราะงั้นก็เลยซื้อเป็นโดมมา จริงๆมันมีบาบาทอสอีกตัวนะ ผมก็อยากจะได้อยู่แต่แบบเออเอาขึ้นรถมาไม่ไหวนะครับ ก็เลยซื้อมาแค่โดมตัวเดียว ก็ถ้าเกิดครั้งนะ ถ้าเกิดมีโอกาสนะ อาจจะซื้อบาบาทอสหรือไม่ก็ดับเบิลโอไลเซอร์ดับเบิลโอไลเซอร์เป็นแบบสี Transom Clear สวยมากด้วยนะครับ ก็สนใจอยู่แต่ว่าไว้ก่อนละกัน เพราะว่า ยังมีของดองอยู่ นะครับสำหรับสีที่ผมใช้นะครับ ก็จะ เป็นสีดำขมเหลาเป็นตัวรองพื้นนะครับ เหมือนเคยเพราะว่า ผมเรียนรู้มาแล้วว่าถ้าเกิดคุณใช้ถ้าเกิดคุณจะทำสีแนว metallic เนี่ยคุณต้องใช้สีดำเป็นพื้นไม่อย่างนั้นแล้วเวลาคุณทาสี metallic ลงไปอ่ะสีมันจะไม่ค่อยสะท้อนแสงเหมือนอย่างไอ้สไตล์ตัวเนี้ย เนี่ยตรงสีแดงตรงเนี้ยจริงๆผมใช้สีเฉด metallic ลงนะแต่แม่งไม่สะท้อนแสงเลยคุณสังเกตดู นะครับมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องใช้สีดำเป็นสีรองพื้นนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นโครงในผมจะใช้เป็นสี Silver Pearl Silver Pearl อันนี้นะครับเพราะว่ามันจะออกมาเป็นโทน โทนสีเงินสว่างหน่อยนะครับส่วนตรงเกราะ เดี๋ยว อยู่ไหนวะ อ่ะเจอละ ตรงเกราะลำตัวนะครับผมใช้เป็นสี Silver Grey อันนี้แล้วก็บางส่วนในโครงในกับตรงปืนกับตรง ปืน beam scatter ตรงนี้ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นแฟตละกันแฟตตรงนี้ผมใช้เป็นสีทองของไทโทนสี Royal Gold นะครับบางจุดที่ผมตกแต่งข้างในก็จะเป็นสีทองของ Royal Gold ด้วยนะครับตรงขาตรงแขนตรงนี้ส่วนไอ้สีแดงอันนี้เป็นชิ้นซ้อนข้างในนะครับมันเป็นพลาสติก มันเป็นชิ้นพลาสติกสีแดงซ้อนอยู่ข้างในเลยแบบเดียวกับไอ้แขนตรงนี้แหละ อันเดียวกันผมไม่ได้ทำสีเพิ่มนะมันเป็นของมันอย่างนี้แต่แรกอยู่แล้ว นะครับแล้วก็สุดท้ายตรงส่วนของปืนนะครับปืนบาซูก้ากับ ด้าม heat rod ผมใช้เป็นสี Black Mica Pearl อันนี้นะครับจริงๆคือผม ผมรู้สึกว่ามันเข้มไปหน่อยด้วยซ้ำน่าจะใช้สี Silver Silver Grey มากกว่าแต่ว่า เดี๋ยวคิดว่าคงจะไปซื้อสีใหม่มาเพิ่มแล้วเพราะว่าเออสี Black Mica เนี่ยมัน เวลามันลงสีปืนผมว่ามันไม่สวยมันจะดูแบบเรียบๆไปหน่อย ดูไม่ค่อยมีลูกดูไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากมายน่าน่าจะต้องไปหาสีที่เป็นสีโทนสีน้ำตาลมาเพราะว่าถ้าเกิดผมใช้เป็นสี silver อ่าตัวอย่างสีไม่อยู่เฮ้ถ้าเกิดผมใช้เป็นสี silver silver grey pearl เนี่ยมันจะสีออกมาเป็นโทนเดียวกับไอ้ ตรงเสื้อเกราะตรงนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะ work ไหมก็เลยไม่ได้ใช้แต่คิดว่าต่อไปอาจจะต้องเอาสีเนี้ยมาใช้ละ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคนะเอาจริงๆผม ทีแรกผมก็ดูถูกมันว่าเป็นของเอา ของย้อมแมวจากปีเก้าเก้ามานึกว่ามันจะห่วย แต่พอได้ลองต่อเสร็จได้ลองขยับดูได้ลองจัดท่ายืนดูไอ้เหี้ยแม่งสวยว่ะสวยจริงๆโดมเนี่ยเป็นเล่นไปนะครับแต่ว่าสายคนที่ไม่ได้ชอบหุ่นเบ้หรือว่าหุ่นโมโนไออาจจะไม่ชอบเท่าไหร่แต่มันดูเป็นหุ่นรบจริงๆ นะครับรูปร่างสัดส่วนอะไรสวยหมดนะครับสมส่วนทุกอย่างไม่ได้มีรูปร่างอะไรแปลกๆเลย นะครับอาจจะน่าผิดหวังนิดหน่อยตรงที่เรื่องของโครงในเนี่ยมันไม่ได้เป็นโครงในเต็มๆทั้งตัว <laughs> ไอ้ตรงแถวๆลำตัวตรงนี้แม่งโบแต่ว่ายังดีที่แบบมี cockpit เปิดปิดได้ขอไม่โชว์แล้วกันขี้เกียจ เพราะว่ามันต้องเอามีดมางัดถึงจะเปิดได้นะครับแล้วก็ผิดหวังอีกนิดนึงก็จะเป็นตรงเรื่องมือที่ไม่ได้เป็นมือ fix ผมอยากได้มือ fix มากกว่าแต่ว่าเรื่องอาวุธให้มาครบถืออาวุธได้แน่นด้วยแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของไอ้มือขยับได้ทุกนิ้วคือผมสามารถทำให้มือมันอยู่ในสภาพกำแบบนี้เหมือนกับมือ high grade อะแล้วเอาพวกอาวุธเบาๆมาเสียบได้เลย <laughs> อันนี้ก็สะดวกดีไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นมือ fix ที่ต้องเปลี่ยนนิ้ว เวลาจะเปลี่ยนมือหรือว่าเปลี่ยนอาวุธมันต้อง ถอดออกมาทั้งมือ มันก็จะมีความยุ่งยากเวลาติดเข้าไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอเป็นมือแบบขยับได้งี้ก็จะมีข้อดีมาทดแทนก็คือทำมือเป็นทรงเนี้ย ทรงกำของอะไรสักอย่าง แล้วยัดของลงไปได้เลย ก็จะง่ายขึ้นสำหรับพวกอาวุธที่มันเป็นอาวุธเล็กๆนะครับ ได้อย่างเสียอย่างก็แล้วแต่คนชอบละกัน นะครับ ตัวนี้เออเป็นของ Gundam Base ราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่า Gundam Base ตัว Limited เขาไม่ไม่มีส่วนลดสำหรับสมาชิก แต่ว่าถ้าเป็นโดมตัวปกติ ตัวปกติซื้อทั่วไปไม่เกิน สองพัน ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ไม่เกิน สองพัน นะครับ ราคาโดยมาตรฐานโดยทั่วไป ใครที่สนใจอยากจะลองของนะครับสำหรับเอ่อ โมที่เอาตัว รุ่นเก่ามากๆมาอัปเดตให้เข้ากับ ยุคปัจจุบัน ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะเนี่ยหน้าตาแม่งเท่ดี คือประกอบเสร็จแล้วแม่งหน้าตาดูเท่ว่ะเท่มากๆ อาจจะเพราะว่ามันดูทรงเป็นหุ่นรบจริงๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเทียบไซส์ให้ดูกับตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด นะครับ คุณก็จะเห็นว่าโดมตัวมันใหญ่กว่านิดนึง สูงกว่า ประมาณครึ่งช่วงหัว นะครับ ตัวใหญ่กว่าหน่อย แต่ความล่ำนี่โหล่ำกว่ากันคนละเรื่องเลย แม่งเอา อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด สองตัวมายืนมายืนเรียงกัน <laughs> ได้เลยนะครับ เพราะว่าเอ่อเท้าขาของมันค่อนข้างใหญ่นั่นเอง แต่ข้อดีก็คือตีนใหญ่แบบนี้ยืนล้มยากมาก ยังไงก็ไม่ล้มนะครับ อ่ะ เทียบไซส์ให้ดูอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวโปรดที่ผมชอบตั้งโชว์ข้างโต๊ะบ่อยๆ ก็จะเป็นตัว Red Frame ตัวนี้ นะครับ Red Frame แม่งดูจิ๋วไปเลยอะ <laughs> อาจจะเพราะท่ายืนด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่คือ Red Frame แม่งดูตัวเล็กไปเลยอะ เทียบกับโดม <laughs> เออ อาจจะเพราะมันดูมันโดมมันดีไซน์มันดูแปลกด้วยแหละ เพราะว่า มันเป็นหุ่นเบ๊ะ นะครับ ขณะที่เดี๋ยวสมัยเนี้ย เวลาลุงบันออกโมมักจะออกตัวที่เป็นแบบหุ่น เอ่อ ตัว Master Grade มักจะออกตัวที่เป็นกันดั้มมากกว่า นั่นแหละ ดีไซน์แบบนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายาก ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ผมก็ค่อนข้างชอบอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ